ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสนะคะทุกคนเรากำลังจะขึ้นเขา แต่ใดๆก็คือตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วยังไม่เห็นแดดเลย ทุกคนดูข้างนอก ฟ้าปิดมาก มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเจอแดดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็คือหนาวมากๆขนาดเอ่อเดินทางมาตอนแรกเนี่ยเอ่อสององศาทุกคน สององศาแล้วได้ยินว่าเอ่อบนภูเขาเนี่ยประมาณติดลบสิบองศานะทุกคนเราก็คือไม่มีแดดยังไงยังไงจ๊ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะทุกคนรถบัสเพิ่งจอด เรากำลังจะเดินไปที่ เอ่อกระเช้านะไปซื้อตั๋วนะคะ เอ่อมีแดดนิดหน่อยวันนี้ เอ่อหิมะก็ยังตกอยู่นะทุกคนตกไปปลอยๆหวังว่าจะไม่ตกไปมากกว่านี้นะคะเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเอ่อกระเช้าที่เราจะขึ้นไปนะคะทุกคน นั่งได้สูงสุดแปดคน เป็นกระเช้าแบบปิดนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าแล้วนะทุกคนมันเป็นกระเช้าปิดก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะความสูงตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าขึ้นไป เอ่อจนจุดสูงสุดนะคะอยู่ประมาณ สามพัน เมตร อันนี้กระเช้าขึ้นไปบนยอดนะทุกคน ไปครับผม ไป หิมะตกก็ตกไป พระอาทิตย์ก็ไม่เป็นใจมาเลยนะวันนี้อ่ะ โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ยมองไม่เห็นทางเลย ว้าว ว้าว อ้าว โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนเอ้ย ทุกคนตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้ร่วมกันระหว่างลูสกับสกีนะคะ เราก็เลยต้องเดิน <laughs> มันอันตราย วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ <sighs> หิมะตกปล่อยๆไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่ <laughs> มีแดดเลย มองไม่เห็นอะไรเลยทุกคน <laughs> ขาวไปหมดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง สามพัน เมตร จากน้ำทะเลนะทุกคน ที่นี่เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สถานีสกี ที่เนี่ยเป็นสถานีสกีที่สูงที่สุด ในทวีปยุโรปเลยนะทุกคน แล้วก็มี เอ่อ ไอ้ที่เล่นที่เราเล่นเนี่ยค่ะ ลูช ยาวประมาณ หกพัน เมตรนะ ก็ประมาณ หก กิโลอ่ะ ยาวที่สุดในประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ โห สุดยอดมากวันนี้ ถึงแม้ว่าอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ แต่ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ถ้า เพื่อนๆมีโอกาสลองมานะคะ ใครชอบเล่นสกีก็เล่นสกี อากาศหนาวอยู่นะคะ แต่ว่า พอเรามาเริ่มเล่น เริ่มทำกิจกรรมอ่ะ มันก็ได้ออกเหงื่อออกแรงเนาะ มันก็เลยทำให้ความหนาวนั้นน่ะ มัน มันจางหายไปเลย มีความแบบอบอุ่น เหมือนวอร์มร่างกายอะค่ะ อุ้ยดูตรงนู้น หิมะน่าจะตกหนักอะตรงนู้น ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่า ว้าว ว้าว โค้งใหญ่เลย ไปครับไป โอ้สนุกมากเลย หาทางลงอยู่ไหนก่อน สุดยอด โอ้ ฝีมือพัฒนาขึ้นแล้วครับผม ว้าว มาถึงทางร่วมอยู่แล้วค่ะทุกคน ต้องระวังสกีตรงนี้ โอ้โห ขาวมองไม่เห็นอะไรเลยอะ เบรกก่อนสิ มองไม่เห็นอะไรเลย ไปต่อ อ๋อ นี่ไงสกีอยู่ตรงนี้ เอาตรงๆคือมองไม่เห็นทางนะตอนเนี้ย ใดๆคือมองไม่เห็นอะไรเลย ก็ ก้อนหินหรือคนวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ จอดก่อนใจเย็นๆ ได้เลย นี่กูขึ้นเลนไปเหรอเนี่ย เออ วัวขยัง ทุกคนดูวิวตรงนี้นะดูตอนแรกเมื่อเช้าที่เรามาใช่ไหมยังเห็นอะไรอยู่เลยแต่ตอนเนี้ย มองไม่เห็นอะไรเลย อะไร <laughs> อะไร เอดอทซีอะ มองไม่เห็นอะไรเลยขับซ้ายขับขวาอยู่นั่นแหละ มองไม่เห็นอะ ออกนอกเลนไปเลยทุกคน <laughs> ดูสิว่ามองไม่เห็นขนาดไหนอ่ะ ขับรถออกนอกเลนไปเลยจ้า ขวาเหรอ เออ เอาขวา ตรง ตรง โอเคขวา ขวา โอเค ว้าว โอเค ใกล้จะถึงจุด เอ่อ จุดหมายแล้วนะทุกคนตรงนี้ ด่านแรกมันจะมีสองด่าน เข้าอุโมงค์กาลเวลาไปเลย โอ้โห ตรงนี้ โอเค มันคือไปทางไหนแล้วบัดทีนี้นะ มองไม่เห็นอะไรเลย ใส่แว่นก็คือไม่เห็นอะไรเลยอ่ะทุกคนเอ้ย ตลกตัวเองอ่ะ ปีนถนนจาก ขวามือมาซ้ายมืออ่ะทุกคน สุดยอดอ่ะ ใจมันได้อยู่แล้ว ถอดแว่นแล้วนะตอนนี้คือใส่แว่นแล้วมองไม่เห็นนะทุกคนอะ โอเค ไป เอาเอา ถอดแว่นยังไง ถอดแว่นยังไง เห็นกระเช้าลางๆ งงๆไปเองว่า ลอยไปยังไงก่อนวะ ซ้ายครับซ้าย โอเค ขวา โอ้ โอเค ตรงนี้ตรงอย่างเดียวแล้วนะ ไปค่ะทุกคน มันถึงเวลาของเราแล้ว ไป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  ทางไหนวะเนี่ย แจวแจวจ้ำจึก ตรงนี้ถึงทางร่วมอีกแล้วนะทุกคนจะเห็นว่าคนเล่นสกีตรงนั้น อาจจะต้องหยุด เพื่อเดินข้ามไป <laughs> ดูผับตรงนู้นเป็นบาร์นะทุกคนสนุกสนานกันใหญ่เลย เปิดเพลงมันมาก โอ้เพลงเต้นมันมากแวะตรงนี้ก่อนได้ไหมทุกคน <laughs> ไปกันต่อค่ะ เราไม่แวะบาร์กันละ มองไม่เห็น ขวาเอาขวาขวา ฮะ อีกแล้วอ่ะ ไหนละโค้งอยู่ตรงไหนถ้าทุกคนถ้าไม่มีไอเสาไอเนี่ยนะตั้งอยู่อ่ะเป็นสีสีให้เห็นอ่ะจะไม่รู้เลยว่าแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือไปทางไหนอ่ะ โอ้สุดยอด ไม่รู้ว่าในกล้องนี้เห็นอะไรหรือเปล่านะ มันมัวมากอะ Fais attention encore. เรามาถึงแล้วนะทุกคน